ปิดฉากไปแล้วอย่างชื่นมื่นนะคะ คงจะเหนือความคาดหมายของหลาย ๆ ท่านที่ติดตามการประชุมสุดยอดผู้นำ Asean ครั้งที่ 22 ที่ประเทศบรูไน ตอนแรกกังวลกันนะคะว่าอาจจะตึงเครียดไม่น้อยด้วยปัญหาเรื่องทะเลจีนใต้ แต่ว่าครั้งนี้ฟิลิปปินส์กับเวียดนามถึงกับเอ่ยปากนะคะว่าพอใจผลการหารือเรื่องแนวทางปฏิบัติร่วมกัน เพื่อที่จะแก้ปัญหาทะเลจีนใต้ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีหลักที่จะปฏิบัติเป็นรูปธรรมก็ตามค่ะ ติดตามรายงานจากคุณชัยรัตน์ถมยาค่ะ รายงานจากประเทศบรูไนค่ะ
การประชุมสุดยอด Asean ครั้งนี้สั้นและกระชับกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา โดยประเด็นที่สำคัญก็คือข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ที่ท้าทายความเป็นเอกภาพของ Asean แต่บรรยากาศครั้งนี้ราบรื่นแตกต่างจากครั้งที่แล้ว สะท้อนได้จากคำให้สัมภาษณ์ของประธานาธิบดีเบนิกโน อาควิโนแห่งฟิลิปปินส์ที่กล่าวหลังการหารือในวันแรก
Everyone is interested in having a peaceful resolution and also in voicing that there is a concern
ผู้นำฟิลิปปินส์บอกว่าทุกชาติให้ความสนใจในการแก้ปัญหาอย่างสันติ
there are increasing
และแสดงความกังวลต่อความขัดแย้งที่
disputes.
เพิ่มขึ้น
Their emphasis on
Asean ได้เน้นในการแก้ปัญหา
resolving this matter and in a peaceful manner.
อย่างสงบและสันติ ใช้การเจรจา ซึ่งเป็นสิ่งที่ฟิลิปปินส์ทำอยู่
So yung sober, calm
ฟิลิปปินส์ขอขอบคุณสมาชิก Asean ที่ยกเรื่องนี้
approach of Philippine
มาเป็นวาระการประชุม
is already
และร่วมกัน
also the direction of the Asean.
ก้าวไปข้างหน้า
So we are thankful
หลังการประชุมเมื่อเดือนพฤษภาคม ปีที่แล้ว
to all the
ซึ่งครบ รอบ 10 ปีในความพยายามกำหนดแนว
ASEAN member countries that we are putting this on our agenda
ปฏิบัติ ในทะเลจีนใต้หรือ Code of Conduct
and moving forward, especially since
ไทยในฐานะประเทศผู้ประสานงาน Asean จีนได้เสนอให้มีการจัดการประชุมพิเศษในระดับรัฐมนตรีในเรื่องแนวปฏิบัติทะเลจีนใต้ โดยนัดแรกจะหารือกันในกลุ่ม Asean 10 ประเทศ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ประเทศไทย ถึงแม้ตอนนี้ยังไม่มีการกำหนดวันที่แน่นอน แต่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในประมาณเดือนสิงหาคม และหลังจากนั้นก็จะจัดการประชุม Asean จีนที่กรุงปักกิ่งในช่วงเดือนตุลาคม ก่อนที่จะมีการหารือในเวทีการประชุมสุดยอด Asean และประเทศคู่เจรจา ในการประชุมครั้งนี้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้หารือแบบทวิภาคีกับพลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีพม่าเพียงประเทศเดียวเท่านั้น โดยไทยได้แสดงความยินดีที่สหภาพยุโรปเพิ่งยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรซึ่งเป็นการสนับสนุนพม่าในความพยายามเข้าสู่ประชาธิปไตย และได้หารือในประเด็นหลักคือโครงการท่าเรือน้ำลึกที่ทวายและเขตเศรษฐกิจพิเศษทวาย โดยพม่าและไทยตกลงร่วมกันที่จะเชิญญี่ปุ่นมาลงทุนในโครงการนี้ และหวังว่าญี่ปุ่นน่าจะมีท่าทีตอบรับ นอกจากนั้นยังตกลงในหลักการจะเปิดจุดผ่านแดนถาวรที่พุน้ำร้อนจังหวัดกาญจนบุรีและทิกิของพม่าและด่านเจดีย์3องค์จังหวัดกาญจนบุรีกับพญาตองซูรวมทั้งด่านสิงขอนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และมอตองของพม่าซึ่งคาดว่าจะเปิดได้ในเร็วๆนี้ ส่วนความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาในเรื่องพื้นที่ขัดแย้งบนเขาพระวิหาร ถึงแม้ปลัดกระทรวงต่างประเทศระบุว่าพร้อมชี้แจงถ้ามีประเทศสมาชิกซักถามแต่ก็ไม่ได้มีการหยิบยกขึ้นมาหารือแต่อย่างใด การประชุมที่มีแต่รูปแบบของรีทรีตหรือว่าการประชุมแบบไม่เป็นทางการเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วที่ไม่สามารถออกแถลงร่วมกันได้เป็นครั้งแรกการเดินทางไปเยือนฟิลิปปินส์และจีนซึ่งเป็นประเทศคู่ขัดแย้งในปัญหาทะเลจีนใต้รวมถึงสหรัฐซึ่งมีบทบาทสำคัญในปัญหาเรื่องนี้ถือว่าเป็นการดำเนินนโยบายทางการทูตแบบเงียบๆของประเทศเจ้าภาพนั่นก็คือบรูไนและดูเหมือนว่าจะได้ผลนะครับสามารถสร้างฉันทามติให้เกิดขึ้นในกลุ่มสมาชิกของ Asean ซึ่งกำลังเผชิญความท้าทายในการรักษาความเป็นเอกภาพก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมในอีก2ปี